สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับและช่วงนี้อยู่ในช่วงของตรุษจีนนะฮะซินเจียยูอีซินนี่ฮวดไช้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆและก็สุขภาพดีในวันปีใหม่จีนนะครับผมอ่ะก็ช่วงนี้นะฮะเป็นอีเวนต์แห่งการเทรดนะฮะยิ่งเทรดเยอะเท่าไหร่เราจะมีโอกาสติด lucky มากเท่านั้นไอ้คำว่าติด lucky มากเท่านั้นเนี่ยมาดูกันว่าติด lucky เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับความถี่เท่าไหร่โดยผมจะเทรดทั้งหมดครึ่งชั่วโมง จะเทรดไปประมาณ50ตัวนะฮะนี่ตัวแรกครับ นะฮะในการเทรดเนี่ยนะฮะก็ วันหนึ่งจะเทรดได้100ตัวมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฮะ100ตัวแล้วก็ตัวพิเศษอีก2ตัว นะครับช่วงกิจกรรมนะแต่ว่าถ้านอกช่วงกิจกรรมตัวพิเศษจะได้แค่ตัวเดียว นะครับผมมานี้เทรดตัวที่2ครับ นี่ฮะ ก็เทรดไปตึงๆไปนะฮะเทรดตัวไหนก็ได้ครับคือการเทรดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับคนที่อยู่ใกล้กันนะฮะไม่เกิน1เมตร นะฮะเทรดไม่สามารถเทรดระยะไกลได้เพราะไม่งั้นจะเกิดการซื้อขายโปเกมอนกันทันที นะครับ ส่วนใครที่เคยซื้อขายแล้วเอา ID ไปให้คนอื่นนะฮะ ก็ระวังด้วยนะครับ <laughs> เกิดมีพ่อค้าหน้ามืดเนี่ยยึด ID ซวยเลยนะครับ <laughs> ยึด ID เรียกค่าไถ่มีมาแล้วนะ ฮะหรือเอาไปเติมเงินเงี้ยเอา ID เอาเมลเราไปให้เขาแล้วเปลี่ยน password เรียบร้อย นะฮะอย่าไว้ใจครับผมไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นกันนะฮะนี่เทรดตัวเดียวกันเลยนี่ฮะนกตัวเดียวกันเลยนะ ในเทรดธรรมดาเนี่ยนะครับถ้า ไม่ได้ติด lucky เนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสได้ IV สปะสเปะสปะเหมือนตอนเราจับอะแหละนะครับ IV สุ่มมานี่ตัวเดียวกันนะค่าเดียวกันแต่ว่า เนี่ยฮะนี่ฮะติด lucky นี่ฮะ แต่ว่า เนี่ย IV จะไม่เท่ากันใช่ไหมครับแต่การติด lucky เนี่ยจะการันตี IV อยู่ที่0 10 10 10 10นะฮะคือ Attack 10 Defensive และ HP 10นะครับแล้ว IV มันเป็นค่าเสริม นะครับแล้วถ้าโปเกมอนที่มี0 0 0 เอาไปสู้ได้ไหมอย่างที่ผมทำคลิปสู้ได้ครับ IV มันเป็นการเสริมนะฮะสมมุติอะไรดี เป็นการอย่างสมมุติคนเกิดมาเท่ากันหมดทุกอย่างใช่ไหมครับแต่ว่าอีกคนนึงมีพรสวรรค์นะหรือมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยก็จะมีค่ากว่า IV เป็นประมาณนั้น นะครับแต่ว่า IV ที่ดีทำให้เราชนะ PVP ไหมไม่เสมอไปนะครับไม่เสมอไปและไม่ใช่ด้วย นะครับมันอยู่ที่หลายอย่างครับนี่ IV ก็มีส่วนแต่นู้นนะครับไปปลายเลย นะครับนี่ปลาเหมือนกันนะครับ การที่จะเอาชนะ PVP ได้เนี่ยนะครับ มันต้องมีเทคนิคนะฮะมีทีมที่ดี นะฮะมีเทคนิคและทีมที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ดวงนะฮะดวงก็มีส่วนนะครับแล้วก็ IV จะมีส่วนสำคัญน้อยมากนะฮะสำหรับผมนะ ส่วนถ้าเอาไปตีบอสตียิมถามว่า อย่างบางคนบอกว่า IV 100กับ IV ที่มันไม่ร้อยเนี่ยนะครับ100ก็คือ15เต็มนะฮะ15 15 15เนี่ย เอาไปใช้งานต่างกันไหมกับ IV พวก80สำหรับผมนะครับ ไม่ได้ต่างกันจนตาเราเห็นได้ชัดนะครับไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นเอาไปใช้ได้เหมือนกัน นะครับผม ก็สมมุติเราไม่มีแต่อยากใช้ก็เอาไปใช้เถอะครับ นะฮะนี่กระต่ายเห็นไหม88 89ดู IV ดิ เนี่ยครับความต่างของมัน นะฮะ IV ใกล้เคียงกันเลย นะฮะ ก็จริงๆเอาไปใช้ได้แหละครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้ IV สวยๆก็ว่ากันไปนะฮะนี่เดี๋ยว เรื่องการเทรดนะฮะเทรดจนติด lucky เนี่ยก็คือเทรดไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวมันจะติด lucky และช่วงนี้จะมีโอกาสติดเยอะหน่อย นะฮะกว่าช่วงปกติก็วันหนึ่งก็เทรดกันเยอะๆแล้วกันจะมีโอกาสได้โปเกมอน lucky โปเกมอน lucky มีดียังไงนะครับโปเกมอน lucky เนี่ย มีดีเรื่องของการลด นะฮะ เวลาเราจะเพิ่มพลังมันนะฮะ power up เนี่ยนะครับกดปุ่ม power up เนี่ยมันจะใช้ค่า Stardust น้อยกว่า นะครับหรือว่าจะ เพิ่มท่าอย่างเงี้ยใช้น้อยกว่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนใหญ่ๆก็คือใช้ dust น้อยกว่าในการดันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เทรดกันไปนะเดี๋ยวผมขอ speed ไปช่วงท้ายเลยแล้วกันนะครับ ว่าสรุปแล้วผมได้ โปเกมอน lucky จากการเทรด ครึ่งชั่วโมง50ตัวเนี่ยนะฮะ ได้ lucky ทั้งหมดกี่ตัวนะครับผม นะฮะเทรดไประดับหนึ่งแล้วนะฮะนี่ก็เทรดมาอีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับก็ เทรด ช่วงนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้พอสมควรเลยนะพอสมควรเลยนี่ก็อยู่ในช่วงท้ายๆที่ผมเทรดละ นะครับ หลังจาก speed มานะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยทำยังไงให้ได้โปเกมอน lucky 100% คุณต้องไปทำให้เพื่อนของเราเนี่ย เป็นเพื่อนแบบ lucky ก่อน lucky friend ก่อนซึ่ง lucky friend ทำยังไงก็ ต้องไปเทรดมอนด้วยกันตียิมด้วยกันตีบอสด้วยกันส่งของขวัญหากันแล้วถึงจะเป็น lucky friend พอ lucky friend ปุ๊บแล้วมาเทรด ตัวที่เทรดจะเป็น lucky เลยนะครับการันตีนะครับอ่ะประมาณนั้น นะฮะ ก็อันนี้ก็เทรดกันไป นะฮะนี่เอา น้อง ผีหนาวนะมาเทรดกับ เกาลัดนะฮะ นี่มีเกาลัดเยอะก็เทรดนะทุก Community Day ผมก็มาเทรดแบบนี้นะครับเพื่อหาตัวดีๆของ Community Day เก็บไว้ตอนสิ้นปีด้วย นะฮะจะได้โวเอาท่งเอาท่าว่าไปนะฮะแต่ตัวหลักของผมเนี่ย ไม่ค่อยมีตัวแล้วฮะลบไปหมดเพราะว่าต้องการใช้พื้นที่สูงนะฮะ เดี๋ยวผมก็ต้องมานั่งเคลียร์ว่าตัวไหนจะเก็บตัวไหนไม่เก็บนะฮะอันนี้ทอเปียสครับ นี่ได้จากกิจกรรมนะนี่ได้จากกิจกรรม นะฮะสังเกตเป็นกรุงเทพนะ แจ้งวัฒนะเห็นนะเทรดมันจะได้ คือถ้าเทรดไกลๆเนี่ยมีโอกาสได้ rare candy เยอะด้วยนะครับ เทรดไกลๆก็หมายถึงเอาโปเกมอนที่เราจับมาจากพื้นที่ไกลๆเนี่ยไปเทรดกัน หรือนะฮะอย่างเช่นผมทั้งคู่เลย ผมมี 2 ID ใช่ไหมทั้งคู่จับโปเกมอนที่กรุงเทพ แล้วไปเที่ยวเชียงใหม่ ไปเทรดกันที่เชียงใหม่ ก็จะได้พื้นที่ไกลเหมือนกัน นะครับอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะ การเทรดก็วันละ 100 ตัวนะฮะ ต่อวันสิ้น สุดน่าจะแค่นั้นแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะฮะถ้าใครจำได้ก็บอกกันด้วยนะครับนี่เทรดครับ นี่เกาลัดกับ โกแบทเอ้ยไม่ใช่น้อยแบทนะฮะนี่ฟืดปับ โอ้ lucky ครับผม นี่ฮะก็จะได้โปเกมอน lucky แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับอ่ะนี่คือเทรดโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอสรุปแล้วกันนะครับ ว่าทั้งหมดได้โปเกมอน lucky ไปเท่าไหร่นะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมดูสรุปนะฮะว่าได้โปเกมอน lucky ไปทั้งหมดกี่ตัวนะฮะ LUCK Lucky นะฮะก็มีตัวนี้นะฮะตัวที่1 1นะฮะ IV อ๋อ ก็พอได้นะครับ ตัวที่2ครับตัวนี้ผมอยากได้ร่าง1เอาไปเล่นลีก 1,500 นะ ก็จะได้ไป นี่ได้ตัวนี้ไปได้ตัวนี้ไปผมอยากได้ตัวนี้นะครับ เอาไปลงลีก 1,500 นะฮะ นี่ฮะได้ IV 98 นะครับ IV 98 ดูจากตรงไหนตรงนี้ฮะคือข้างล่างมันเต็มตรงนี้มันขาดไป1ขีด นะฮะจาก100ก็ลบลงไปนะฮะอันนี้คือเวลาเขาดูถ้า100เต็มก็คือเต็ม3ขีดนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็ไม่เอาจริงๆ IV ประมาณนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ละครับเพราะมีที่ดีกว่านะฮะนี่ เคลิออนนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวแรกที่ได้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็สรุปได้1นะฮะ1 2 3 4 5 6 7ตัวในภายเวลาครึ่งชั่วโมงจาก50ตัวโอ้ผมถือว่าเยอะนะครับ เทรดไป50ตัวได้มา7ตัวนะฮะอันนี้แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะ แล้ว3ดาว3ดาวจากการเทรด นี่ฮะ3ดาวจากการเทรดก็จะมีแค่ตัวนี้นะได้3ดาวจากการเทรด นะแต่ IV ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่โอเคนะฮะตัวนี้โอเคตัวนี้ไม่โอเคตัวนี้โอเคเห็นไหมเนี่ย3ดาวจากการเทรดว่าตัวนี้เทรดไหมเทรดเห็นไหม IV ดูดีเอาไป PVP ได้ไหมผมก็ดาวไว้ก่อน อันนี้ไม่โออันนี้ก็ไม่โอเท่าไหร่นะ เนี่ย3ดาวจากการเทรดนะครับ จบแค่นี้ที่เหลือผมก็ลบทิ้งก็เป็นการกำจัดกระเป๋าไปนะตัวไหนไม่ใช้ก็ลบทิ้งนะครับเดี๋ยวหาใหม่ นะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะการเทรดก็สรุปก็คือ50ตัวนะฮะครึ่งชั่วโมง นะฮะได้มา7ตัวเลยทีเดียวเชียวนะฮะเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะเพราะฉะนั้นเทรดกันเยอะๆครับผมโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์ให้กำลังใจกดไลค์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดสมัครสมาชิกนะฮะถ้าชอบมากๆกด Super Thanks กันมาได้สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ